หนุ่มกรรชัยดักคอเมียหลวงรัวคำถามถึงแม่น้ำหนึ่งปมแย่งผัวชาวบ้านหลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งได้ออกมาเคลียร์ใจปมดราม่าเจ้าแม่ใบ้หวยแย่งผัวชาวบ้านที่เมียฟิล์มออกมากล่าวหาว่าเธอแย่งสามีไปจากเธอซึ่งทางแม่น้ำหนึ่งได้ออกมายืนยันว่าตนกับฟิล์มลูกน้องในบริษัทมีฐานะเป็นเพียงเจ้านายกับลูกน้องเท่านั้นและเธอก็ไม่ได้สนิทกับแค่ฟิล์มแค่คนเดียวเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้านหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่ได้ดำเนินรายการเพื่อสัมภาษณ์แม่น้ำหนึ่งและทนายนิด้าในรายการโหนกระแสซึ่งมีช่วงหนึ่งที่หนุ่มกรรชัยได้พูดขึ้นก่อนที่จะยิงคำถามไปยังแม่น้ำหนึ่งว่าภรรยาฟิล์มอาจดูอยู่อาจมีคนไปเป่าหูว่าผมเข้าข้างน้ำหนึ่งขอถามแบบตรงๆถึงเรารู้จักกันแต่เรื่องนี้ไม่เข้าใครออกใครและหนุ่มกรรชัยจึงได้ถามแม่น้ำหนึ่งว่าขอถามตรงๆรูปคุณขออนุญาตเปิดทุกภาพมีประเด็นที่คุณเองเหมือนไปให้ข้าวของไปถ่ายรูปในสถานที่ที่เดียวกันเหมือนนั่งอยู่บนเตียงเขาก็นั่งอยู่บนเตียงมุมเดียวกันคุณไปด้วยกันหรือเปล่าถ้าภาษามดดำคุณแอบไปกินกันหรือเปล่าโดยอีกฝ่ายตอบเพียงว่ากระจกนี้อยู่บนห้องนอนของเธอกระจกนี้อยู่บนห้องนอนเธอกระจกนี้เป็นมุมประจำพนักงานที่ถ่ายรูปสาเหตุที่เป็นมุมประจำหนึ่งมีขนมเครื่องสำอางและไฟที่สวยอยู่หน้ากระจกนี้คือพนักงานไม่ได้มีแค่ฟิล์มขึ้นไปถ่ายรูปมีลูกน้องหลายคนขึ้นไปถ่ายมีภาพลูกน้องอยู่ด้วยยืนยันไม่ได้อยู่กันสองคนมีภาพคนอื่นที่ถ่ายด้วยแต่พอภาพหลุดไปก็เหมือนเธอถ่ายกันอยู่สองคนขณะเดียวกันทนายแม่น้ำหนึ่งได้ระบุถึงข้อกฎหมายว่าตอนนี้อยู่ที่น้ำหนึ่งนิด้าดูเขาหลายเคสหลายเรื่องไม่พ้นเรื่องนี้ด้วยทีนี้ตอนนี้นิด้าไม่ได้พิจารณาว่าจะฟ้องกลับใครยังไงแต่ตัวน้ำหนึ่งเองหลังเรื่องเปิดขึ้นมานิด้าก็ถามว่าเรื่องราวเป็นยังไงความสัมพันธ์เป็นยังไงตัวน้ำหนึ่งเองก็ยืนยันกับนิด้าว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นไปในเชิงชู้สาวเวลาเราคุยกันคุยกันบนข้อเท็จจริงว่าอันไหนผิดก็คือผิดอันไหนไม่ได้ก็คือไม่ได้อันไหนได้ก็คือได้สิ่งที่เขาเล่าให้ฟังเราก็ติงเขาว่าโอเคเรื่องราวไม่มีอะไรเกินเลยแล้วทุกอย่างมีคำตอบฟิล์มได้ของแบรนด์เนมคนอื่นก็ได้เขาได้จริงฟิล์มได้รับการกู้เงินคนอื่นก็ได้จริงๆ nature นิด้าเขา treat ลูกน้องอย่างนี้จริงๆแต่ถามว่าทุกอย่างดีหมดไหมนิด้าก็มีติงบางเรื่องที่ไม่เหมาะสมเช่นการไปเหยียบภรรยาเขามีสิทธิ์จะคิดไม่ได้ตำหนิฝ่ายภรรยาเขาเลยมองไปก็ไม่โอเคซึ่งเรายืนยันความบริสุทธิ์เราแต่คนนอกมองเข้าไปก็มีสิทธิ์คิดและตรงนี้น้ำหนึ่งได้รับทราบแล้วว่าไม่โอเคเขาคงต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นไม่ว่าจะกับใครต่อไปแต่ในส่วนสิ่งที่นิด้าคิดและกังวลที่อยากมาพูดด้วยคือจากพยานหลักฐานตรงนี้ถ้าตัวภรรยาฟิล์มจะคิดไม่ได้ว่าอะไรแต่การที่ออกมาขมวดเลยว่าหลักฐานประมาณนี้แล้วจั่วหัวว่านี่คือเมียน้อยแล้วนิด้าว่าสิ่งนี้ก็ไม่แฟร์และไม่เป็นธรรมกับเขาวันนี้ที่มาเพราะอยากพูดในมุมนี้ให้สังคมมองด้วยแต่ตัวเอิญภรรยาฟิล์มและครอบครัวเขาไม่ได้คิดพิจารณาว่าจะอย่างไรกับเขา แต่ถ้าเขาจะฟ้องน้ำหนึ่งมา นิด้าคงเป็นทนายให้ และสู้คดียืนยันความบริสุทธิ์ แต่ส่วนคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้อง เมื่อฟังข้อเท็จจริงแบบนี้ทั้งสองด้าน แล้วหลายคนแชร์ไป แล้วบอกว่าเมียน้อยปักธูปจะเข้าได้ไง ตัวเองไปยืนยันว่าเขาเป็นเมียน้อยทั้งที่ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงตรงนี้ อาจต้องปกป้องตัวเองประมาณนั้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ